สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Genata นะครับผมเป็นสวิตช์ PoE AI Watchdog รุ่น V6 นะครับผมตัวนี้นะครับผมมาใหม่ล่าสุดนะครับเป็นรุ่นที่ไม่ต้องหาไฟไปใช้กับปลายทางนะครับผมสามารถปล่อยกระแสไฟจาก PoE ต้นทางตัวนี้ไปหาตัวนี้ได้เลย ไม่ต้องหาไฟให้ยุ่งยากแล้วนะครับผมที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชัน AI Watchdog งงใช่ไหมครับผมเจ้า AI Watchdog เป็นฟังก์ชันอะไรนะครับผมเจ้า AI Watchdog นะครับผมก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับการรีเซ็ตนะครับผมเหมือนเราถอดปลั๊กแล้วก็เสียบปลั๊กใหม่ นะครับผมตัว IP ก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับผมว่าอาการนี้พี่ช่างหลายๆท่านอาจจะเคยเจอนะครับว่า กล้องเสียกล้อง IP เสียเอ๊ะไปดูทำไมถอดปลั๊กแล้วเสียบมันกลับมาได้นะครับผมก็ ปัญหาของกล้องวงจรปิดที่เป็นระบบ IP นะครับผม Data มันวิ่งตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมไม่ได้มีการพักผ่อนเลย จะทำให้ Data มัน Error ได้นะครับฉะนั้นเจ้า AI Watchdog ก็จะมาทำหน้าที่ Restart แทนให้พี่โดยอัตโนมัตินะครับพี่ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปที่หน้างานแล้วนะครับผมนะฮะที่สำคัญนะครับของ Genata รุ่น V6 นะครับจะมาพร้อมกับพอร์ตที่เป็นสีส้มเห็นไหมครับสีส้มนะฮะตัวนี้แต่ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะครับรุ่นใหม่ล่าสุด V6 นะครับ สีส้มสำคัญยังไงสีส้มจะทำหน้าที่ในการบอกว่าตัวนี้เป็นพอร์ตกิกะบิตนะครับถ้าเป็นสีขาวจะเป็นพอร์ตทับร้อยนะครับผม แล้วที่สำคัญพอร์ตสีส้มนะครับจะปล่อยกระแสไฟออกไป 60 วัตต์นะครับส่วนถ้าเป็นสีขาวปล่อยกระแสไฟออกไป 30 วัตต์ฉะนั้นตัวนี้นะครับคุณพี่สามารถเอาไปต่อเข้ากับ Speed Dome ได้เลยนะครับผมไม่ต้องใช้เป็น PoE injector แล้ว เรามาดูวิธีการใช้งานจริงกันเลยนะครับเดี๋ยวผมลองต่อให้ดูจริงๆเลยนะครับอันนี้ผมต่อเข้ากับเครื่องบันทึก NVR ไว้แล้วนะครับตัวนี้ผมก็จะต่อจากตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับผมนี่นะฮะพอร์ตสีส้มนะครับ60 วัตต์ มาเข้าตัวนี้นะครับผม ที่พอร์ตตัวนี้นะครับตรงช่องกลางตัวนี้จะมีเขียนว่า power ไว้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมก็ จะนำไปต่อกับตัว Speed Dome นะครับผม นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะตามไปต่อกับ Speed Dome นะครับ นะ Speed Dome โอเคสาย Speed Dome อยู่นี่นะครับนำมาต่อเข้ากับ Speed Dome ตัวนี้นะครับในช่อง 60 วัตต์นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผมSpeed Dome ทำงานแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอให้ภาพมันขึ้นสักครู่หนึ่งนะครับ ครับผมนะฮะนี่ผมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะ Speed Dome นะครับต่อเข้ากับตรงนี้นะครับต่อเข้ากับสวิตช์ตรงนี้นะครับจำลองนะฮะเส้นนี้ประมาณสัก100 เมตรนะครับผมต่อไปตรงนี้เข้าไปหาตัวนี้ได้นะฮะง่ายๆนะครับผมรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ไม่ต้องหาไฟปลายทางเลี้ยงตัว PV แล้วนะครับแถมยังปล่อยกระแสไฟออกมา60 วัตต์สามารถเลี้ยงกล้องที่เป็น Speed Dome ได้เลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นเขาเรียกเป็น PoE extension นะครับผมจะเป็นตัวนี้นะครับปกติถ้าเป็นกล้องรุ่นเก่านะครับผมนะฮะตัว ของตัวกล้องของเขาจะไม่รองรับ PoE ก็ใช้ตัวนี้นะครับผมต่อเข้ากับตรงนี้ นะฮะ ต่อเข้าตรงนี้นะครับตัวนี้ก็เสียบเข้าตรงช่องกระแสไฟนะครับ แล้วก็เอามาเชื่อมต่อ กับตรงนี้ได้นะครับ นะฮะ นี่เห็นไหมครับกล้องก็จะทำงานขึ้นมานะครับผมอันนี้เป็นตัว สำหรับแก้สำหรับกล้องรุ่นเก่าที่ไม่มีตัวเป็น PoE ในตัวนะครับส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นตัวนะฮะลองดูนะครับตัวนี้จะ60 วัตต์นะครับกับ30 วัตต์เป็นตัวถ้าเกิดว่ากรณีถ้าเกิดว่า เรามีไฟอยู่กลางทางนะครับเราไม่อยากจะใช้ตัวนี้นะครับเราก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ต่อไฟแล้วก็เอาสายไปต่อเข้าตัวนี้ได้นะครับมีให้เลือก 60 วัตต์กับ 30 วัตต์นะครับผมเป็น1ออก1นะครับผมนะครับก็ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ J-Nata นะครับผมเรารับประกันให้2 ปีนะครับผมเสียเราไม่ซ่อมนะครับเปลี่ยนตัวใหม่ให้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ